Powerpuff Girl X New Jeans Nike X Off White Lego X Fortnite Hunter X Hunter เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่
ชาวนาเคยเห็นเหมือนกันใช่ไหม หลาย ๆ แบรนด์ที่ดูไม่เกี่ยวข้องกัน แต่มาร่วมมือกันเฉพาะกิจเพื่อออกสินค้าหรือบริการแบบใหม่แบบสับเรียกเสียงฮือฮาจากตลาดได้ มนุษย์เราเวลาเห็นของเดิม ๆ ซ้ำไปซ้ำมา สิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ก็คือ ความเบื่อและจำเจ
เบื่อจังโว้ย
นักการตลาดที่เข้าใจธรรมชาติเรื่องนี้เป็นอย่างดี จะพยายามหากลวิธีใหม่ๆ มาเพื่อใช้ดึงดูดความสนใจจากผู้คน หนึ่งในวิธีที่ได้รับความนิยมก็คือ การร่วมมือข้ามแบรนด์ หรือที่เรียกกันติดปากว่าการ collab นั่นเอง การ collab นอกจากจะช่วยสร้างความสดใหม่ในตลาดแล้ว ยังช่วยแลกเปลี่ยนฐานลูกค้าระหว่างทั้งสองแบรนด์ ต่อยอดไอเดียธุรกิจไปสู่โอกาสในน่านน้ำใหม่ๆ และสร้างภาพลักษณ์ในมิติใหม่ให้กับแบรนด์ได้อีกด้วย ยกตัวอย่างการ collab ที่น่าสนใจที่เพิ่งเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ขายเลยเหรอเฮีย
ไม่ใช่ตอนนี้แล้วจะตอนไหนล่ะ
จัดไปเลยเฮีย ตัวอย่างการ collab ที่น่าสนใจมากณตอนนี้ อยู่ไม่ไกลไม่ไกล ใช่แล้ว โปรเจกต์ collab สุดยิ่งใหญ่ของสองแบรนด์ไทยชื่อก้อง ขายหัวเราะ X หอแว่นยังไงเล่า เมื่อสองตำนานมาปะกันแว่นตา Limited Edition ของ 4 คาแรคเตอร์สุดฮอตจากขายหัวเราะ จึงถือกำเนิดขึ้น แว่นบกวิติมาในรูปแบบแว่นหนุ่มขรึมในคราบบกพร้อม clip-on สีน้ำเงินแสนสุขุม แว่นนินจา แว่นตาแนวโฉบเฉี่ยว clip-on กันแดดลายคละเหมาะกับคนเหล่ท่อเอ้ยหล่อเท่ แว่นปังปอน สดใสไปด้วยสีสัน เติมความสุขสนให้ชีวิตของแฟนคลับปังปอนทุกท่าน แว่นคุณมิว ลูกคุณหนูก็มา แฟชั่นนิสต้าสาวสวย ตัวมัมดาวมหาลัย และอันสุดท้าย แว่นนากธุรกิจ ไม่มีเหรอ นอกจากแว่นจะสวยผ้าเช็ดแว่น กล่องเก็บแว่นกระเป๋าแว่นก็ยัง Limited Edition อีกด้วย อยากได้กันใช่ไหมล่ะ เห็นไหมว่าการ collab นอกจากจะช่วยดึงดูดความสนใจของกลุ่มลูกค้าต่างกลุ่มแล้ว ยังดึงข้อดีของแต่ละแบรนด์เกิดเป็น product ใหม่ๆ ที่เหนือความคาดหมายได้ด้วย โอ้โห เจ๋งมากเลยสุดยอด
ทางนี้พานากไปซื้อแว่นขายหัวเราะที่หอแว่นเถอะสมองไหลหมดแล้ว